ไม่ต้องกอดใครมากที่สุด
โกรธทุกคนเลย โกรธมากด้วยเมื่อคืนนี้ เพราะว่าแม่บอกไปแล้วว่าห้ามทะเลาะกัน เมื่อคืนนี้ภูมินเป็นอะไรลูก เล่ามาสิ
หนูหนีออกจากบ้าน
อืม หนูหนีออกจากบ้าน แล้วหนีไปไหน
หนีไปบ้านไม่ดอง
แล้วใครไปตาม
ไม่นก
แม่นกไปตาม แล้วแม่แม่โกรธไหม
มีความสุข
แล้วนาคินล่ะทำอะไรให้แม่โกรธ นาคินทำอะไรให้แม่โกรธ
อีน้อง
ตีน้อง แล้วยังไงอีก แล้วทำยังไงแม่ถึงจะหายโกรธ
ขอโทษ
ขอโทษยังไง
นะคร
ขอโทษครับแม่นะคัรับ
บ
พูดไม่จริงใจเลย
แม่นกครับขอโทษครับ
ไม่นะครับขอโทษนะครับ
ครับขอขอโทษครับ
เป็นอีกไหม
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นครับ
แล้วเมื่อคืนใครโดนตี เมื่อคืนใครโดนตี
หนูครับ
แล้วหนูจะหนีออกจากบ้านอีกไหม
ไม่ครับ
หนูออกไปข้างนอกแล้วถ้าโจรขโมยอะไรเขาจับตัวไปจะทำยังไง แล้วถ้าหมามันกัดจะทำยังไง ใครสอนให้หนูออกจากบ้านแบบนั้น ทะเลาะกันโกรธกันแล้วมาพานถึงแม่ มาใส่อารมณ์กับแม่แล้ววิ่งออกจากบ้านไป
นะครับหนูขอโทษนะครับ
ขอโทษแล้วแม่หายโกรธไหม แม่หายโกรธไหม นาคินล่ะ
ครับ
มาขอโทษเพื่ออะไร
อยากให้สลับ
แม่งอนภูมินมากเมื่อคืนเนี่ยแม่โกรธภูมินมาก โกรธจนไม่อยากคุยด้วยเลย นาคินเหมือนกัน แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทะเลาะกัน ทำไมไม่จำเวลาแม่สอนน่ะ ทำยังไงทีเนี้ย ทำยังไงแม่ถึงจะหายโกรธ
ขอโทษครับ
ขอโทษแล้วไงต่อ ขอโทษแล้วยังไงต่อ ทั้งสองคนเลย
ไม่ทะเลาะกันแล้วครับ
จะไม่ทะเลาะกันแล้วครับ เชื่อได้ไหมครับ ขอโทษแล้วยังไง ขอโทษแล้วยังไง
จะไม่ทำร้ายกันอีกแล้วครับ
จะไม่ทำร้ายกันอีกแล้วครับ แล้วยังไงอีก
จะไม่หนีออกจากบ้านครับ
อืม จะไม่หนีออกจากบ้านครับ พี่นาคินล่ะ
ก็จะไม่รังแกน้องครับ
หนูก็จะไม่รังแกน้อง เชื่อได้ไหม ไม่หายงอนไม่หายโกรธ ทำยังไงแม่ถึงจะหายโกรธ
กอดครับ
กอด กอดแล้วยังไงอีก
แก้ม
หอมแก้ม จะทำให้แม่เสียใจอีกไหม
ไม่ครับ
มากอดกัน มา นาคินมา กอดกัน รักแม่ไหม
รักครับ
ไม่ได้ยินเลย
รักครับ
ไม่ได้ยินเลย
รักครับ
อย่าทำให้แม่เสียใจนะ
ครับ
ไป ไปรอแม่ข้างล่าง แม่ตามไป ไปรอแม่ข้างล่างครับ เดี๋ยวแม่แต่งตัวก่อน ไป